สวัสดีครับ ผมนายภูริพัทธ์ หงษ์ทอง ยานยนต์ไฟฟ้า1/1วันนี้จะมายกรถครับ
พี่เอกมันมีคาริโอแต่สภาพเท่าไหร่ไม่รู้มันบอกมันขายเงินสด225,000
ฮะ แพงเกิน 200,000แพงไป
25,000
อ๋อ นึกว่า200,000ถ้า25,000ถูกเอาได้
ไม่รู้มันขึ้นมาแป๊บเดียวแล้วจะหายไปเลยผมไม่ได้
อ๋อ
เจ็บใจมาก
ถ้าโอ้โหนึกว่าถ้า200,000นี่แพง แบบนั้นเลยออกรถใหม่ดีกว่า
มันนอกขับแล้วก็ไปเอามาไว้ขับเล่น
จริง ถ้า20,000ราคานี้ ต้องดูสภาพ
ใช่
คาดว่าสภาพไม่น่าจะดีแล้ว
เออผมก็ว่างั้นแหละ
อาจจะต้องมาทำเก็บอีกหน่อยหนึง
ไม่คงไม่หน่อยแล้วมั้ง
แต่ถ้าอย่างผมอะ
ใส่เขาอีก
ผมจัดมาเจ็ด ถ้วน เจ็ดเป๊ะๆเลย มันมีครบยกสูงมาแล้วมีแหลกข้างบน
งอลงมาดิ
โอเค
เครื่อง 2008
ตรงโคบ้าน
อืม
ตรงไหน
มันไม่ใช่เครื่องเดิมแล้วนะมันเป็นเครื่อง 2008เราก็เลยโอเค
นั่นน่ะตรงวงกลมอ่ะ เห็นวงกลมไหม
ราคานี้เอาได้
อืม
เออนั่นแหละแย่ลงไปตรงวงกลม
ตอนนี้เห็นมันขายกันอยู่ส่วนใหญ่จะราคาอยู่ที่6 บวกลบ
งอดิงอด้านบนอ่ะเออ
60,000บวกลบ เรียกว่าพร้อมขับนะสภาพพร้อมขับอยู่ที่60,000บวกลบ ถ้าได้ ก็เห็นมีคนปล่อยอยู่ประมาณ50,000แต่ก็มาเก็บนิดๆหน่อยๆ
ผมอยากรู้จังทำไมเครื่องรุ่นเก่าที่ไม่มีเทอร์โบ 2,500ก็ไม่มีเทอร์โบทำไมคนเยอะแต่มันมีเทอร์โบทำไมผมดูในเพจมันหามันเยอะจัง
อ๋อ ก็เครื่องเทอร์โบมันใช้การอัดอากาศเข้าไปเพราะนั้นมันก็กำลังเครื่องมันก็ดีขึ้น มันก็เหยียบสนุกเหยียบสนุกก็เหยียบกันเข้าไป แต่ไอ้ส่วนเครื่อง2005เดิมอ่ะมันไม่มีเทอร์โบใช่ไหมลากยังไงมันก็ได้อยู่แค่นั้น
พอแล้ว
วิ่งอยู่แค่100กว่า
มันไม่ทนใช่ไหม
เออมันก็ กูไม่เหยียบมึงละ <laughs> ไม่สนุกอ่ะเครื่องนั้นขี่ไม่สนุกแต่มันไม่ได้เน้นสนุกนะมันเน้นประหยัด
เออ
มากเลยตัวอีซูซูตัวเนี้ยเครื่องมังกร
ของผมมันมีเครื่องอะไรที่ตัว
มิวเอสนี่เป็นไอ้นี่เป็นไอ้เครื่องคอมมอนหัวฉีดนั่นไปแล้ว
หรอ
อ่า
ผมก็งงนะ ผมกลับบ้านหรือไม่ไปที่เหยียบมันเหยียบยาวๆเหยียบยาวๆกลับบ้านไปผม
ถ้าไอ้พวกนี้
ทำไมประหยัดน้ำมัน
เอาให้มันเท่ากันนะเดี๋ยวรถเอียง
เพราะว่าเติมไปกลับไปหน้า 1,500ลิตรมีปุ๊บ
เท่ายัง ไปเบาๆเอามาเอามาอีก
แล้วนี่เย็นนี่
1,500เหลือขีดนึงนะมาเต็มถัง วิ่งในเมืองวิ่งแค่สกาล่าเนี่ยวิ่งผม ใช่เพื่อไป
ไปเร็วเดินหน้า
มันต้องลอยตัว รถผมก็เป็น มัน
เฮ้ยลูกรอใครขับรถ ฟีโน่เป็นบ้างไหมมึง เออมึงไม่ได้ใช้กันเอารถกูขับมึง ถึงหน้าไปเนี่ย
เฮ้ยมึงไม่ขับรถปกครองเลยนะเว้ย
คนเดียวพอคนเดียวไหนไม่ต้องแห่กันไปเมื่อกี้กูให้ไปเอามีดคืนมาเสิร์ฟแม่งอัดสี่ไอ้เวรด่าไปแล้ว
ตรงมา อีก ให้ล้อลอยสองข้าง พอละ เข้าไปอีกแก๊ง ได้ปะไม่ได้ไม่ต้อง
ไม่
ไปเบาๆ ได้แล้วจ้ะ
เอาลงเลย
เบาๆ
อ้าวคนที่สอบแล้วไปทำความสะอาดเลย โอ้ นี่ครับการมันอ้อน ลงช้ากว่านี้ เมื่อกี้ไวไปลงช้ากว่านั้นอีก
เดี๋ยวกลับมากี่โมง
อาจารย์เมื่อกลางวันนี้ก็ตื่นแล้ว คืนแม่งอยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยนั่งสบายเลยไม่หิว
ได้ละ เบาลงนะ
ถ้าแบบกินข้าวนะ
ระวังหัวนะ
อ่า เนี่ยตอนเนี้ยถ้าเป็นข้าวธรรมดามันจะรู้สึกว่า เริ่มหิวแล้ว แต่ว่ามันเป็นช่วงนานใช่ไหมล่ะมันไม่เหมือนตอนเช้านี่ แต่เนี้ยอยู่สบายเลย ข้าวเหนียวแม่งได้เรื่อง แล้วน้ำหนักก็ขึ้นด้วยนะ กินข้าวเหนียวนี่ปุ๊บรู้เลยน้ำหนักขึ้นชัดเจน
มันตังเยอะ
อืม
วันนี้ อาทิตย์ที่16อาทิตย์หน้า16
ถ้าช้ากันนี้ได้หน่อยดี แต่อันนี้ก็ได้อยู่
ขอบคุณครับ